คุณเคยคิดไหมคะว่าเสือ Cheetah ที่ดุร้าย อาจมีหัวใจที่ผูกพันกับมนุษย์ได้มากกว่าที่เราคิด ช่างภาพสัตว์ป่าคนหนึ่งเดินทางไปถ่ายภาพในแอฟริกา และต้องช็อกเมื่อจู่ๆเสือ Cheetah ตัวหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาแบบไร้ความกลัว แต่เมื่อมองดูดีๆ เขาพบว่าเธอบาดเจ็บ ด้วยสัญชาตญาณของคนรักสัตว์ เขาและเพื่อนรีบพาเธอไปยังศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า เพื่อรักษาหลายวันผ่านไปเธอฟื้นตัวและถูกปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ชายหนุ่มคิดว่าเรื่องราวของเขากับเสือ Cheetah ตัวนี้คงจบลงแล้ว แต่เพียงสองสัปดาห์หลังจากนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เธอกลับมาหาเขาอีกครั้ง ครั้งนี้เธอไม่เพียงแต่เข้ามาใกล้ แต่ยังกระโดดขึ้นไปบนหลังคารถของเขา ราวกับกำลังส่งสัญญาณบางอย่าง ดวงตาของเธอเป็นประกาย ไม่ใช่ความหวาดกลัว ไม่ใช่ความดุร้าย แต่เต็มไปด้วยความไว้ใจ ทุกครั้งที่เขากลับไปที่บริเวณนั้น เธอจะมาทักทายเขาเสมอ จนวันหนึ่งเธอเดินเข้ามา แล้วหันไปมองคล้ายจะบอกว่าให้เขาตามมา และเมื่อเดินตามไป เขาต้องตะลึง เธอกำลังพาลูกของเธอมาให้เขารู้จัก ไม่เพียงเท่านั้น เธอยังนั่งลงอย่างสบายใจ ท่าทางเหมือนจะบอกว่าช่วยดูแลลูกๆฉันหน่อยนะ ฉันขอพักสักแป๊บหนึ่ง ชายคนนี้แทบไม่อยากเชื่อว่า สัตว์ป่าที่ขึ้นชื่อเรื่องความระมัดระวังสูง จะยอมวางใจมนุษย์ได้ถึงขนาดนี้ นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน